MoonQueen
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoonQueen Channel วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง มัธยมบ้านเฮาตอนที่ 4 ตอนภาษาอังกฤษ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เช้าวันหนึ่งในวิชาภาษาอังกฤษ คุณครูก็ได้ให้นักเรียนสุ่มจับคู่กัน เพื่อทำรายงานเกี่ยวกับครอบครัวของเพื่อน คนแรกที่ได้ออกไปจับก็คือตุ๊กตา แล้วเธอก็จับได้บักบอยมาเป็นคู่ทำรายงาน ส่วนคนที่สองก็คือพลอย พลอยก็จับได้ชื่อของเจิด เจิดมันก็ยิ้มหน้าบานดีใจมากที่ได้คู่กับพลอย และคนสุดท้ายก็คือโบ ซึ่งโบก็จับได้คู่กับเฟิร์น พอโบกลับมานั่งที่ เธอสงสัยเลยถามกับนิดว่าออยหายไปไหน ทำไมไม่มาเรียนตั้งหลายวันแล้ว นิดก็บอกว่าออยโดนตำรวจจับไป ตั้งแต่วันที่ไปส่งพลอยที่บ้านแล้วสักพักพลอยก็หันมาถามเจิดว่าเจิดว่างวันไหน เราจะได้ไปบ้านเจิด เจิดมันก็บอกว่าเขาว่างทุกวันแหละ จะไปวันนี้เลยก็ได้ ตัดภาพมาที่โบกับบักดีม ทั้งสองคนก็ได้มาเล่นจ้ำจี้กัน แล้วบักดีมมันก็ชอบแอบถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ทุกครั้ง โบก็กลัวว่ามันจะหลุดออกไป แต่บักดีมมันก็บอกว่าไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวเขาก็ลบแล้ว สักพักเตยก็โทรมาหาโบ ถามว่าโบอยู่ไหน ตอนนี้แม่ถามหา โบก็บอกว่าเธอทำรายงานอยู่ เตยเลยบอกว่าให้เปิดกล้องหน่อย แต่โบก็ไม่ยอมเปิดรีบกดวางสายไป วันหนึ่งระหว่างที่เจิดกำลังร้องเพลงให้อาหารวัวอยู่ ลำแพนก็แวะมาหาเจิดที่บ้าน เพราะเธอนั้นคิดถึงเจิด ไม่เห็นเจิดไปฝึกร้องเพลงอยู่หลายวันเลย เจิดก็เลยขอให้ลำแพนช่วยให้อาหารวัวให้หน่อย จู่ๆก็มีใครบางคนขับมอไซค์มาจอดที่หน้าบ้านของเจิด เขาคนนี้มีชื่อว่าเจ๊ก ขอเก๊กหล่อไปหนึ่งที แต่กางเกงดันไปติดกับมอไซค์ แล้วเจ๊กก็ได้เข้าไปทักทายเจิด แล้วถามว่าจำเขาได้ไหม เจิดก็บอกว่าจำได้สิ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย เจ๊กที่เห็นลำแพนก็ถามเจิดว่านี่แฟนหรอ เจิดก็รีบปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่ ลำแพนเห็นแบบนั้นก็เลยขอตัวกลับบ้านก่อน จากนั้นเจิดก็พาเจ๊กซิ่งมอไซค์คันเก่าพาไปกินข้าว แต่ละมอไซค์ก็ดันเสียข้างทาง ระหว่างที่เจิดกำลังซ่อมมอไซค์อยู่ ก็ได้เห็นโบนั่งซ้อนท้ายมอไซค์บักดีมผ่านไป โบก็พยายามหลบหน้าหนีเพราะกลัวว่าเจิดจะเอาไปพูดที่โรงเรียน หลังจากที่ซ่อมมอไซค์เสร็จทั้งสองก็พากันมาสั่งลาบก้อยกินกัน ป้าแม่ค้าก็บอกว่าร้านนี้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวลูก เจิดเลยหันไปถามกับเจ๊กว่านายสิกินอย่างเจ๊ก เจ๊กเลยบอกกับเจิดว่าบอกแล้วไงว่าให้เรียกเจ๊ก เจิดมันก็เรียกเจ๊กเจ๊กเจ๊กอยู่หลายรอบ แต่ก็ไม่เห็นว่ามันจะต่างกันตรงไหน เรียกเจ๊กก็ได้ดอก จากนั้นเจ๊กมาเลยสั่งสปาเกตตี้กับป้า แต่ป้าก็บอกว่าไม่มีหรอกสปาเกตตี้น่ะ มีแต่เส้นเล็ก สุดท้ายก็จบกันที่กินก๋วยเตี๋ยว พอกินเสร็จเจ๊กก็พาเจิดมาซื้อเสื้อผ้าหล่อๆใส่ ตัดภาพมาที่โบ โบก็ได้บอกให้บักดีมส่งแค่หน้าซอยพอ เพราะโบกลัวว่าพ่อจะมาเห็น ก่อนจะไป บักดีมมันก็ได้บอกกับโบว่าให้ช่วยเติมเน็ตให้มันหน่อย เราจะได้วิดีโอคอลหากัน พอโบมาถึงที่บ้าน ก็เห็นว่าพ่อแม่กำลังฟิตหุ่นกันอยู่ พ่อกับแม่ก็ถามโบใหญ่ว่าทำรายงานเสร็จแล้วหรอ โบก็ตอบเนียนๆว่าเสร็จแล้วจ้า เตยเห็นท่าทางของโบแปลกๆ ก็เลยถามว่าทำไมถึงเดินขาแบบนั้น โบก็เลยบอกว่ากูเดินขาชี้ขนาดนี้มึงยังรู้อีกหรอ ซึ่งที่โบเดินขาแบบนั้นก็เพราะว่าเธอแอบไปเล่นจ้ำจี้กับบักดีมา เช้าวันต่อมาพลอยก็มายืนรอรับเจิดเพื่อไปทำรายงานที่บ้านของพลอย เจิดมันก็ใส่ชุดรอขับมอไซค์มาเลยพลอยเห็นก็ถึงกับกลั้นขำเอาไว้ไม่ไหว จากนั้นพวกเขาก็นั่งรถมาที่บ้านของพลอย พอเข้าไปเจิดก็สวัสดีกับแม่ แม่ก็บอกกับเจิดว่าบ้านหลังเล็กๆของคนจนมันคงไม่มีอะไรให้ดูเยอะหรอก เจิดก็เลยบอกว่าบ้านหลังเล็กๆมันก็ดูอบอุ่นดีครับแม่ ผมชอบอยู่แล้วน่าจะมีความสุขนะครับจากนั้นพลอยก็พาเจิดไปทัวร์รอบบ้าน ระหว่างที่พลอยพูดอยู่ เจิดมันก็เอาแต่มองหน้าพลอยตาไม่กระพริบ เหมือนกับว่าจิตใจไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัว ขนาดพลอยแคะขี้มูกออกมา เจิดมันก็ยังมองไม่ยอมหยุด ตัดภาพมาที่โบกับบักดีม พวกเขาก็ได้มานั่งกินไอติมที่ร้านเดิม บักดีมมันก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง กินเอากินเอาจนไม่สนใจโบเลย โบก็นั่งมองตาปิบๆ คงคิดในใจว่ากูไม่น่ามารู้จักกับมันเลย พอกินเสร็จ บักดีมมันก็ทำเป็นลืมกระเป๋าตังค์ ครั้งนี้โบก็เลยต้องเป็นคนจ่ายเหมือนเดิมพอจ่ายเสร็จโบก็ลุกเดินหนีไป บักเดมเห็นแบบนั้นก็จะรีบวิ่งไปหา แต่ก่อนจะไปมันก็แวะกินไอติมที่ถ้วยของโบก่อนอีก ส่วนทางด้านของเจิดกับพลอย ตอนนี้เจิดก็พามาทัวร์ที่บ้านของเขา พลอยก็ได้บอกกับเจิดว่าบ้านของเจิดดูอบอุ่นดีนะ เดี๋ยวเราจะเขียนรายงานให้ดีๆเลย เจิดก็เลยถามพลอยว่าจะกลับบ้านตอนไหน ให้เราไปส่งไหม พลอยก็เลยบอกว่าเธอยังไม่อยากกลับบ้านเลย เราไปหาที่นั่งเล่นกันไหม เจิดมันก็ปฏิเสธ บอกว่าเราไม่ไปหรอก ทำให้พลอยรู้สึกน้อยใจมากๆ เธอเลยบอกกับเจิดว่างั้นไปส่งเราที่บ้านเลยก็ได้ และทีหลังถ้าเจิดชวนเราไปไหนเราก็จะไม่ไปเหมือนกัน เจิดมันก็เลยบอกว่ามันล้อเล่นเฉยๆ เดี๋ยวเราพาไป พลอยก็ยิ้มหัวเราะออกมา และบอกว่าก่อนจะไปเจิดไปเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหม แล้วว่ามันดูแปลกๆอยู่นะ เจิดมันเลยไปเปลี่ยนชุดและพาพลอยแว้นมอไซค์ออกไป ตัดมาที่โบ เธอก็ได้มาที่ร้านขายยาเพื่อซื้ออะไรสักอย่าง ระหว่างที่โบไม่อยู่ บักดีมันก็นั่งเก๊กหน้าหล่อและยิ้มหวานให้สาวๆที่ขับรถผ่านมา พอโบออกมาแล้วเห็นว่าบักดีมเหล่สาวอยู่ เธอเลยเดินเข้ามาถามว่าชอบหรอ บักดีมมันก็แถไปเรื่อยว่าสาวๆเขาแซวก็เลยหันไปมอง โบก็เลยสวนกลับไปว่าแบบนี้ก็ยังมีคนแซวอีกหรอ บักดีมันก็บอกว่าก็ต้องแบบนี้สิโบถึงหลงรัก โบได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกงงกับตัวเองมากว่าไปหลงรักมันได้ยังไงตัดมาทางฝั่งของพลอยกับเจิด พวกเขาก็ได้มานั่งเล่นนั่งคุยกัน เจิดก็เลยเล่าเรื่องครอบครัวให้พลอยฟัง ว่าพ่อกับแม่ของเราทะเลาะกันทุกวัน หลังจากที่แม่จากไป เวลาที่พ่อได้งานใหม่ เราก็ต้องย้ายตามพ่อไปด้วย และพ่อก็มีแฟนใหม่ แต่มันก็มีสิ่งที่ดีอยู่อย่างหนึ่งที่เราย้ายมาที่นี่นะ พลอยก็เลยพูดขึ้นว่า อย่าบอกนะว่าสิ่งนั้นก็คือเราน่ะ จีบใช่ไหมเนี่ย เจิดมันก็เขินๆ บอกว่าเราไม่กล้าจีบพลอยหรอก พลอยก็เลยชวนกลับบ้าน และขอถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆเก็บไว้ด้วยตัดมาที่บักดีมมาส่งโบถึงหน้าซอย มันก็ถามว่าโบเป็นอะไร เห็นหน้าบูดมาตั้งแต่ร้านไอติมแล้ว โบก็เดินหนีไม่ยอมตอบอะไร ทำให้บักดีมมันงงมาก และมันก็ตอบว่าโบว่าอย่าคิดนะว่าคนอย่างกูจะง้อมึงตลอดน่ะ คนหล่อๆอย่างกูมีคนมาชอบตั้งเยอะ สวยกว่ามึงกูก็ทิ้งมาแล้วเด้อ โบก็ไม่สนใจเดินเข้าบ้านไป จากนั้นโบก็มานั่งเศร้าอยู่คนเดียวในห้อง จู่ๆบักดีมมันก็โทรมาหา แต่โบก็ไม่ยอมรับสาย โบนั่งคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับบักดีม แล้วก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจตัดภาพมาทางด้านของบักโต้ง มันที่กำลังเพลิดเพลินอยู่กับการสไลด์หนอนอย่างเมามัน จู่ๆแม่ของมันก็เปิดประตูเข้ามา บักโต้งมันก็เลยทำเป็นแกล้งหลับไม่รู้เรื่อง เช้าวันต่อมามันก็เลยมาเล่าให้บักบอยกับบักกอบฟัง พวกมันก็หัวเราะชอบใจกันใหญ่ แต่แล้วฝ้ายแฟนเก่าของบักโต้งก็เดินมาพร้อมกับแฟนใหม่ของเธอ บักโต้งเห็นแบบนั้นมันก็ไม่อยากจะหันไปมอง เพราะว่ามันเป็นคนที่บอกเลิกเธอไปเอง พอเข้าเรียนก็ได้มีเด็กใหม่เข้ามาแนะนำตัว เธอชื่อว่าเลาล่าลูกครึ่งอังกฤษอีสาน มาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนในโรงเรียนนี้ เพื่อนๆที่ได้ยินเธอแนะนำตัวก็หัวเราะชอบใจ เลาล่าก็เลยถามว่าหัวเราะหาพ่อมึงติ เพื่อนๆในห้องก็หยุดขำกันแทบไม่ทัน คุณครูเองก็ยังอึ้งเลย จากนั้นคุณครูก็ได้ให้นักเรียนทุกคนออกมา present รายงานที่สั่งไป พอถึงตาเจิด เขาก็ได้ออกมาบรรยายเกี่ยวกับบรรยากาศแถวๆบ้านของพลอยให้ทุกคนฟัง ซึ่งเขาก็พูดมันออกมาได้ดีมาก จนเลาล่าปล่อยโฮร้องไห้ออกมา หลังเลิกเรียนวันหนึ่งโบได้ตัดสินใจโทรไปบอกเลิกกับบักดีม แต่บักดีมมันก็ no สน no care โบเลยร้องไห้ออกมาเป็นเพลง บอกว่าขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้นเฮาก็แค่คนทั่วไป ทำให้เต้ยที่นั่งอยู่แถวนั้นเห็นก็งงมาก โบก็เดินร้องไห้งากๆออกมา แต่พอเห็นผู้ชายนั่งอยู่ โบก็หันไปมองแวบหนึ่งแล้วก็ร้องไห้ออกมาหนักกว่าเดิมอีก ตัดภาพมาที่เจิด ขณะที่ต่อแถวรอซื้อข้าวอยู่ บักบอยมันก็เดินเข้ามาบอกว่าซื้อข้าวเสร็จแล้วไปนั่งกินกันที่เดิมนะ เจิดมันเลยบอกว่าวันนี้เราจะกินที่นี่คงไม่ได้ไปกินด้วยหรอก พอบักบอยมันเดินไปพลอยก็ถามกับเจิดว่าทำไมไม่ไปล่ะ เจิดมันก็บอกว่าเราจะมานั่งกินข้าวกับพลอยนี่แหละพลอยได้ยินแบบนั้น เธอก็พยายามเก็บอาการยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ พอตกดึกพลอยก็มานั่งโพสต์คำคมลงเฟซว่าครอบครัวคือชีวิต เธอคือสิ่งดีๆที่ได้เจอ ซึ่งพลอยก็เหมือนจะเริ่มชอบเจิดขึ้นมาบ้างแล้ว พอเจิดเห็นข้อความที่พลอยโพสต์ไป เจิดมันก็เขินจนจูบโทรศัพท์ของตัวเองใหญ่เลย เช้าวันต่อมา ขณะที่บักโต้งกำลังซื้อของอยู่ฝ้ายแฟนเก่าของมันก็เดินเข้ามาซื้อของพอดี และเธอก็ได้ทักทายโต้ง บักโต้งมันก็เลยถามว่าจำกันได้อยู่หรอ เห็นมากับแฟนใหม่นึกว่าลืมเราไปซะแล้วฝ้ายก็เลยบอกว่าทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ เธอก็เป็นซะแบบนี้ พอฝ้ายซื้อของเสร็จ เธอก็เดินออกไปหาแฟนใหม่ที่รออยู่ บักโต้งเห็นแบบนั้นมันก็คิดถึงวันที่บอกเลิกกับฝ้ายไป บักกอบที่เห็นหน้าตาเศร้าๆของบักโต้งก็เลยถาม ว่ามาทำหน้าเศร้าทำไม จะบอกว่าตัวเองอกหักใช่ไหม กูไม่เชื่อหรอก บักโต้งมันก็เลยบอกว่ามึงไม่เป็นกูไม่รู้หรอก เห็นแบบนี้กูก็รักเดียวนะเว้ย ตัดมาที่นักเรียนกลุ่มหนึ่ง ได้เห็นคลิปที่โบกับบักดีมเล่นจ้ำจี้กันอยู่ โบที่อยู่ในห้องน้ำได้ยินเข้าพอดี เธอเลยเดินเข้ามาดูเพื่อความแน่ใจ และมันก็เป็นคลิปของเธอกับบักดีมจริงๆ โบรู้สึกรับไม่ได้ก็เลยเดินหนีออกมาด้วยความเสียใจ หลังเลิกเรียน บักโต้งมันเห็นฝ้ายเดินกลับบ้านคนเดียว มันเลยถามว่าทำไมกลับบ้านคนเดียว แล้วแฟนไปไหนล่ะ ฝ้ายก็เลยบอกว่าเขาเตะบอลอยู่ก็เลยขี้เกียจรอ บักโต้งก็เลยอาสาขอไปส่งที่บ้าน แต่ฝ้ายก็ปฏิเสธเพราะกลัวว่าจะมีปัญหากัน แต่แล้วยายของฝ้ายก็โทรมาหา บอกว่าให้เธอรีบกลับบ้าน ฝ้ายก็เลยต้องติดรถของบักโต้งไป พอมาถึงที่หน้าบ้านของฝ้าย ฝ้ายก็ได้ขอบคุณที่มาส่ง บักโต้งมันก็บอกว่าไม่เป็นไร ถึงเราจะไม่ใช่คนสำคัญ แต่ฝ้ายก็เป็นคนในใจของเราเสมอ ฝ้ายได้ยินแบบนั้นก็เลยชวนบักโต้งให้เข้าไปเล่นที่บ้านก่อนไหม ตอนนี้ไม่มีใครอยู่หรอก บักโต้งมันก็เลยถามว่าจะให้เราเข้าไปในฐานะอะไร ฝ้ายก็เลยแซวมันว่าเฮ้ยยังเล่นตัวอยู่ก็แล้วแต่นะ บักโต้งมันก็เก๊กหน้ารอคิดอยู่สักพัก สุดท้ายมันก็เข้าไปนั่งรอในห้องของฝ้ายเลย พอฝ้ายเข้ามา เธอก็ถามว่าโต้งมีแฟนใหม่แล้วหรอ มันก็ตอบว่ายังไม่มีหรอก เราไม่ใช่คนใจง่ายขนาดนั้น ฝ้ายก็ทำหน้าเหมือนไม่เชื่อ เพราะคนเจ้าชู้แบบโต้งเนี่ยนะจะไม่มีแฟน บักโต้งมันก็เลยบอกว่าถึงจะเจ้าชู้ แต่ก็เคยรักใครจริงอยู่นะ ฝ้ายก็เลยถามว่าใครกันนะ ทำไมโชคดีจัง ตอนคบกับเราทำไมถึงเจ้าชู้จัง โต้งมันก็เลยบอกว่าเธอคิดไปเองทั้งนั้นแหละ แต่เรื่องของเรามันก็จบกันไปนานแล้ว ฝ้ายก็เลยสวนกลับว่า แล้วทำไมถึงยังหึงอยู่ล่ะ โต้งยังรักเราอยู่ไหม โต้งมันก็ตอบว่าถ้าบอกว่ารักฝ้ายจะทำยังไง ฝ้ายก็ไม่ได้พูดอะไร เธอค่อยๆโน้มตัวจะเข้าไปจูบบักโต้ง บักโต้งเห็นแบบนั้นมันก็เลยบอกว่าฝ้ายอย่าฝ้ายอย่า แต่มือของมันถอดกระดุมและถอดเสื้อของมันเอง จากนั้นบักโต้งมันก็ถอยไปตั้งหลักแล้ววิ่งพุ่งเหลาเข้าไปใส่ฝ้ายทันที หลังจากที่เสร็จภารกิจแล้ว บักโต้งมันก็ถามฝ้ายว่าทำไมถึงเปลี่ยนไปเยอะเลย ตอนคบกันไม่เคยเห็นอยากจะให้เราสักครั้ง ฝ้ายก็เลยบอกว่าตอนนั้นเธอไม่เคยก็เลยกลัว โต้งมันก็เลยบอกว่าโคตรเสียใจเลย อยากจะได้เป็นคนแรก แต่ก็โดนคนอื่นลงมือไปซะก่อน จากนั้นมันก็ขอตัวกลับบ้าน พอออกมามันก็เห็นว่าพี่ชายของฝ้ายกำลังจะเข้าบ้าน โต้งมันก็กลัวมาก แต่ไม่ทันไร พี่ชายของฝ้ายก็เปิดประตูเข้ามาในห้องพอดี แล้วตอนที่ 4 ก็ตัดจบลง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะ